สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านและ FC ทุกท่านค่ะ ร้านโอเฮงแทรกเตอร์สาขา1ค่ะ อัญญารินทร์รถไถมือ2ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าลูกค้าอยากมาชมรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0990694600 ค่ะ 0990694600 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาอัปเดตสินค้าเป็นตัว L4018 ตัว Special นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 คันค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูแต่ละคันนะคะว่าราคาไหนบ้างนะคะ จะได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ใหม่เท่าไหร่นะคะ เริ่มจากคันแรกค่ะ คันนี้เป็น L4018 ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะ ปีจดทะเบียน 2564 ค่ะคุณลูกค้า ราคาคันนี้อยู่ที่ 440,000 บาทค่ะ 440,000 บาทนะคะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดไดนีน่านะคะ ผานทวนแล้วก็โรตารี่นะคะ อุปกรณ์ครบชุดนะคะ ไม่ต้องไปหาเพิ่มค่ะลูกค้า แวะมาดูมาสอบถามกันได้นะคะ ทางร้านจัดจำหน่ายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้า จัดจำหน่ายเป็นเงินสดนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังยื่นกู้ธกส.สามารถแวะมาชมได้นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากจัดกับ Leasing นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ 0990694600 นะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะ ชั่วโมงจะอยู่ที่ 655 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวให้ดูไมล์นะคะ 655 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า รถมือเดียวค่ะ เนื้อยางนะคะล้อหน้าล้อหลังนะคะ เหลือเต็มนะคะลูกค้า ซีลหน้าซีลหลังไม่เคยแกะค่ะ เครื่องไม่เคยแกะนะคะไฮดรอลิกไม่เคยแกะค่ะลูกค้า ราคา 440,000 บาทสามารถต่อรองได้นะคะ โทรสอบถามกันมาได้ค่ะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารุ่น L4018 ตัว Special นะคะ สามารถคุยราคากันได้แวะมาชมกันก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะเป็น L4018 ตัว Special เหมือนกันนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 390,000 บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดไดนีน่ากับผานพรวนนะคะ ไม่ได้โรตารี่นะคะคันนี้ลูกค้า สีเดิมๆอยู่นะคะ ไม่ได้ตกแต่งสีนะคะคันนี้ สามารถคุยราคากันได้ค่ะ ต่อรองกันได้นะคะลูกค้า คันนี้นะคะรถปี 62 ค่ะ ปี 62 นะคะ มาดูไมล์กันค่ะ ไมล์อยู่ที่ 934 ชั่วโมงนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากมาแวะมาชมรถก็ติดต่อได้ค่ะ 0990694600 นะคะ แวะมาชมกันได้ค่ะ คันนี้นะคะปี 62 นะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ โทรมาได้ค่ะ ลดให้สุดๆไปเลยค่ะคันนี้ปี 62 สวยๆค่ะเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดค่ะลูกค้า ดูคันต่อไปนะคะ คันนี้เป็น L40 ตัว Special เหมือนกันค่ะ ปีจดทะเบียนคันนี้ ปี 65 ค่ะลูกค้า เป็นคันคิสนะคะ ปี 65 ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 390,000 บาทค่ะ 390,000 บาทนะคะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดดานิน่านะคะ จะได้ใบมีดดานิน่า แล้วก็ผานพรวนแล้วก็โรตารีนะคะ ราคา 390,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะทางร้านจัดทำสีคานล่างให้แล้วนะคะ ส่วนสีด้านบนฝากระโปรงสีเดิมค่ะ ราคา 390,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ สามารถต่อรองได้โทร 0990694600 นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมค่ะ คลัตช์ไม่เคยตัดนะคะลูกค้า ค่ะเดี๋ยวมาดูคันต่อไปค่ะ คันต่อไปจะเป็น L4018 ตัว Special เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 460,000 บาทค่ะ อุปกรณ์จะได้ใบมีดดาดิน่านะคะ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะคะ อุปกรณ์สวยๆนะคะ รถคันนี้สวยมากค่ะ เดิมทุกจุดค่ะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมค่ะคลัตช์ไม่เคยตัด ซีลหน้าซีลหลังไม่มีรั่วซึมค่ะลูกค้า ราคา 460,000 บาทสามารถต่อรองได้ค่ะ สวยๆเลย คันนี้ชั่วโมงน่าจะอยู่ 688 ชั่วโมงค่ะ เดิมทุกจุดค่ะ อุปกรณ์สวยๆนะคะโลสวย อุปกรณ์สวยนะคะ คันนี้สวยมากค่ะ แวะมาชมได้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ ก็ติดต่อได้นะคะ 0990694600 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ